ช่วงนี้มาติดตามข่าวเด่นในรายการข่าวท้องถิ่นนะครับจังหวัดชัยภูมิได้มีการจัดงานแถลงข่าวเตรียมจัดงานใหญ่ประเพณีบุญกระทู้ประจำปี 2568 ครับ โดยนายบัลลังก์ไวทศิริรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิพร้อมด้วยนายสรวัตรสำมลีในอำเภอหนองบัวแดงและหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดชัยภูมิครับมีการจัดงานแถลงข่าวเตรียมจัดงานประเพณีบุญกระทู้ประจำปี 2568 ที่อำเภอหนองบัวแดงซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงระหว่างวันที่ 3-6 ตุลาคมนี้ครับ ทั้งนี้ประเพณีบุญกระทู้เนี่ยถือว่าเป็นประเพณีท้องถิ่นที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานเป็นที่รู้จักในด้านความศรัทธาความสวยงามประเพณีบุญกระทู้เป็นการแสดงออกถึงความศรัทธาของประชาชนในพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะชาวอำเภอหนองบัวแดงโดยชาวบ้านจะร่วมแรงร่วมใจกันสร้างต้นกระทู้ขนาดใหญ่ประดับตกแต่งอย่างวิจิตรบรรจงเพื่อนำไปถวายณวัดต่างๆในช่วงวันออกพรรษาครับซึ่งงานนี้ไม่เพียงแต่เป็นการสืบสานประเพณีอันดีงามเท่านั้นแต่ยังเป็นโอกาสในการสร้างความสามัคคีในชุมชนส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในท้องถิ่นด้วยครับ ด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิก็ได้กล่าวนะครับว่าประเพณีบุญกระทู้เนี่ยไม่เป็นเพียงแค่การสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามเท่านั้นแต่ยังเป็นโอกาสอันดีในการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดชัยภูมิให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายมากยิ่งขึ้นซึ่งงานประเพณีบุญกระทู้ก็ถือว่าเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดชัยภูมิที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งในแล้วก็ต่างประเทศให้มาสัมผัสถึงความงามแล้วก็ความศรัทธาอันแรงกล้าของชาวอำเภอหนองบัวแดงครับ